จังหวัดภูเก็ตและภาคีเครือข่ายพัฒนาเมือง ขับเคลื่อนกระเช้าลอยฟ้า ภูเก็ตพัฒนาเมือง และอันดามันพัฒนาเมือง ประสานความร่วมมือ กระตุ้นด้านการลงทุน ในจังหวัดภูเก็ต และจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวแนวใหม่ เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ตนายอำนวยพินสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วย นายก้านประชุมพันธ์ รองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการส่งเสริมสุขภาพอันดามัน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ต นายณัชพงศ์ประนิต ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ต นางวิรินตราประภากิจยศพัฒน์ รองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สทท คลัสเตอร์อันดามันและประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดภูเก็ต ภาคีเครือข่ายพัฒนาเมืองเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ต และจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมประชุมหารือ การให้เอกชนลงทุนในกิจการของรัฐ ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของเมือง เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในพื้นที่ ภายใต้โครงการ เคเบิลคาร์ภูเก็ต ทุ่มงบประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านบาทระหว่างบริษัทอันดามันพัฒนาเมืองจำกัด ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ต
เมื่อกี้ก็มีการพูดคุยกันเรื่องของ การที่จะมีกระเช้าลอยฟ้าทั้งเป็นเรื่องของ การขนส่งขนส่งมวลชนนะนะเรื่องของการส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวด้วยนะครับก็ภาคเอกชนสนใจก็อยู่ที่ว่าทางท้องถิ่นเราเมื่อกี้ก็มีท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกะรนราวัยหรือป่าตองเนี่ยถ้าสนใจเนี่ยก็ทำอย่างไรที่จะมาพูดคุยร่วมกันได้เรื่องนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในเรื่องของการช่วยส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของการคมนาคมขนส่งในจังหวัดภูเก็ตซึ่งเรามีสภาพการจราจรที่ติดขัดอยู่ด้วยอีกทางหนึ่งครับ
ก็เรื่องของกระเช้าลอยฟ้าผม คุณกล้าประชุมพันธ์นะเป็นการขับเคลื่อนกระเช้าลอยฟ้าของภูเก็ตพัฒนาเมืองนะครับ และอันดามันพัฒนาเมืองนะครับเพื่อให้เกิด พื้นที่การท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับก็เส้นทางจากพระใหญ่มาที่กะตะนะครับ ตรงช่วงโหนกเนี้ยก็เป็นโหนกที่สำคัญนะครับที่จะทำให้นักท่องเที่ยวที่มี การใช้พื้นที่พระใหญ่วันละหมื่นคนอยู่แล้วนะครับแต่ ทำไงให้ มันขึ้นมาจากฉลองใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าเราทำจากกะตะขึ้นไปพระใหญ่เนี่ยใช้ เวลาแค่แล้วก็ระยะทางแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเองนะตรงนี้มันก็จะเป็นการลงทุนที่ คุ้มค่าสำหรับพื้นที่นะฮะตัวนี้เจ้าภาพเองก็คือต้องเป็นเทศบาลและออก ที โอ อาร์ ออกมาตอนนี้ขั้นตอนของเราได้มีการศึกษา การวิจัยนะฮะ เสร็จแล้วแล้วก็มีการทำประชาวิจารณ์พื้นที่เสร็จแล้วก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวก็จะเข้าสภาเทศบาลนะครับแล้วก็ไปส่งไปที่จังหวัดจังหวัดก็จะเป็นเขาเรียกว่าการประชุมอีกครั้งหนึ่งก็จะถึงกรมนะฮะกรม โยธานะครับก็จะสิ้นสุดของ ตรงเรื่องของการการก่อสร้างแล้วตัว การลงทุนนะฮะเราก็มีบริษัทที่เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ การระดมทุนขนส่งพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นนะครับด้วยการลงทุนแบบ พี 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 ก็ได้ หรือ ถ้า พี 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 ยากก็ต้องเป็น private นะฮะก็ตรงนี้มันก็จะทำให้มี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 แนวทางและโครงสร้างทางปฏิบัตินะครับแล้วก็งานนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ ประชาชนนะฮะเพื่อมาแก้ปัญหาเรื่องของท่องเที่ยวแล้วก็ถ้ามีการขยายเฟสที่ต่อเนื่องก็น่าจะมีเฟสสองเฟสสามเฟสสี่และ อีกในในอนาคตนะครับ อ่าตอนนี้มองไว้ที่ที่ที่โหนกแรกก่อนคืออ่าอ่าพระใหญ่นะครับแล้วโหนกต่อไปอาจจะมีถึงอ่า เพราะเคยคิดเอาไว้ว่าภูเก็ตเนี่ย เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า กิโลทำไมต้องเรียกว่า เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า กิโลมันเป็นเส้นทางไอ้เหลงเส้นทางมังกรนะครับแล้วก็มันจะประมาณครึ่งเกาะนะฮะมันไม่ได้ไปเกี่ยวกับระบบขนส่งที่จากสนามบินคือเราเป็นท่องเที่ยวและขนส่งภายในนะครับแล้วก็เหมือนทางนักข่าวอยู่เกาะสิเลจะมาประชุมกับ ทางทีมงานอันดามันเนี่ยก็นั่งกระเช้ามาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะตีตั๋วแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยห้าสิบถ้าถ้าถ้าขับรถมาก็อย่างมากก็ต้อง สามสี่ร้อย ท่านก็ได้ชมวิวชมอะไรไปด้วยแล้วก็จอดจอดที่สถานีต่างๆอันนี้อันนี้แนวความคิดที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอความร่วมมือทุกภาคส่วนนะฮะก็ทั้งภาคประชาชนเอ่ยทั้งนู่นนี่นั่นเอ่ยฮะก็ตรงนี้น่าจะเป็น จุดที่ทำให้ภูเก็ต โตแบบยั่งยืนนะครับ
บริษัทอันดามันพัฒนาเมืองจำกัด ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ต จำนวน สิบสาม หน่วยงาน ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย ร่วมกันพัฒนาเมืองด้านโครงสร้างพื้นฐาน ในเรื่องการพัฒนาระบบขนส่งทางเลือกใหม่ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อาทิ อี วี Bus อี วี Boat รวมไปถึงระบบขนส่งเคเบิลคาร์ ที่จะเป็นทั้งแลนด์มาร์ค ทางด้านการท่องเที่ยวแห่งใหม่ และระบบขนถ่ายนักท่องเที่ยวจากพระใหญ่ สู่ชายหาดกะตะ ทั้งนี้เพื่อช่วยกระจายรายได้จากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ไปสู่ผู้ประกอบการและ เอส เอ็ม อี ในท้องถิ่น